อ่าฮะ going by นะครับ สวัสดีครับ นี่อยู่กับผมโดมนะครับ และในวันนี้เราจะมาบอกสมาชิกในช anel ของเรานะครับ เพื่อจะได้เป็นรายการนะ เอ้ย เออ นั่นแหละ แนะนำไปนะครับ คนแรกเลยนะครับ เป็นนี่นะฮะ ตัว ดี วงกลมไว้ นี่คือ ชื่อของผมเองนะครับที่พูดอยู่ ส่วนคนนี้ G ไอเกมนะครับ ไหนขอเสียงหน่อย ขอเสียงหน่อย ขอเสียงหน่อยไอเกม
อ้าวฮิวฮัลโหลครับฮัลโหลสวัสดีครับ
เออครับ ส่วนตัว J ไอเจสันวอนฮีนะครับ ไอเจสันวอนฮีนะครับ ขอเสียงหน่อย ขอเสียงหน่อยฮิว <laughs> ส่วนตัว N นี้คือ เพื่อนผมนะครับ ไอ้นัท แต่ตอนนี้เราไม่ได้อยู่คุยกันแล้ว แต่จะคุยกันในการีน่าแทน เพราะฉะนั้นคนนี้ตัดไว้ก่อน นับซะว่าเป็นสมาชิกของเราคนหนึ่ง ส่วนนี้นะครับ อีกคนหนึ่ง แบงค์ แบงค์นะครับ เออ จริงๆมันต้องเปลี่ยนเป็นตัว B นะ แต่ในการีน่าชื่อมามังกี้นะ นะครับ คนนี้เป็น เป็นเด็กป ห้า นะครับ แต่เขาก็อยากอยู่รายการเรานะ ผมก็จัดให้แหละ ผมไม่ยิง เขาจะมาขออยู่ได้ก็จัดเต็มเลยครับ เอาเป็นว่าเรามาบอกกันเท่านี้พอนะครับ แล้วเดี๋ยวโปรเจกต์เกมหลายๆเกมจะตามมาเร็วๆนี้นะครับ เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ